วันนี้เราใช้ผลิตภัณฑ์ฟิลเลอร์นะคะของตัว Belotero นะคะ สีม่วงตัวนี้เลยนะคะ ฉีดออกมาแล้วสวยมาก นี่ข้างนี้คือข้างที่ทำแล้วค่ะ เมื่อเทียบกับข้างที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ตอนนี้คือสวยเลยนะคะ หล่อขึ้นเยอะมากนะคะ ต้องถามก่อนว่าทำไมถึงเลือกมารับบริการที่อทิตาคลินิกค่ะ
ก็อย่างแรกเลยนะครับก็เป็นคุณหมอนะครับเป็นอาจารย์แพทย์เนาะเราก็มั่นใจได้เลยครับผมแล้วก็ตัวยาคุณหมอก็แกะกล่องให้ดูต่อหน้าแล้วก็มีเลขอย.อย่างถูกต้องให้ดูเลยนะครับผมก็มั่นใจตรงนี้ครับผม
ที่ร้านเรารีวิวเฉพาะคนไข้ที่เป็นคนไข้ของเราเท่านั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหลังจากฉีดไปแล้วคนไข้มีความพึงพอใจรู้สึกดีรู้สึกสวยดีคนไข้จึงมั่นใจให้เรารีวิวได้ถูกไหมคะ
ใช่ครับถูกครับผมศึกษามาประมาณนึงนะครับก็หลายๆที่อาจจะใช้แบบฟิลเลอร์จริงแต่บางทีด้วยความที่แบบเทคนิคหรือว่าแบบคุณหมอไม่ได้ชำนาญการครับฉีดมาแล้วมันก็เป็นก้อนคืออยากให้หาข้อมูลให้ดีๆแล้วก็ดูประสบการณ์ของหมอเป็นหลักนะครับผม
ค่ะต้องขอบคุณคนไข้ที่ให้ความไว้วางใจอทิตาคลินิกนะคะ
มาได้เลยครับที่นี่โปรโมชั่นดีมากแล้วก็คุณหมอใจดีมือเบามากนะครับแล้วก็ของแถมเยอะจุกๆไปเลยครับ